ยุโรป อังกฤษ ยุโรป อังกฤษ ตอนที่หนึ่ง คำนำ United Kingdom U N I T E D United K I N G D O M Kingdom United Kingdom ในวงเล็บ ยู เค England E N G L A N D England ก่อนที่ผมจะไปเรียนวิชาครูสอนคนตาบอดที่ Perkins Institute และ Boston College Watertown เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ผมก็มีแผนการที่จะไปประเทศต่างๆ เมื่อจบการฝึกอบรมแล้ว เช่น ติดต่อสถานทูตเนเธอร์แลนด์ และไปประเทศอังกฤษ สำหรับประเทศอังกฤษนั้น ผมได้ขอให้ท่าน Sister Rose Moore S I S T E R Sister R O S E Rose M O O R E Moore Sister Rose Moore ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพในขณะนั้น ช่วยติดต่อหาที่พักให้ผมในกรุงลอนดอน ท่านก็กรุณาติดต่อ Salesian College ให้ผม ผมไปอเมริกาเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และผมก็ได้ไปประเทศอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม หลังจากไปดูงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้ว ผมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านอธิการ คุณพ่อมารอย จัดห้องพักให้ผมอย่างสบาย ให้อยู่ใกล้ห้องพักของท่านเลย สะดวกสบายมาก มีอาหารการกินอยู่อย่างอิ่มหนำสำราญ เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผมโชคดีมากเลยล่ะครับ คุณพ่อบาทหลวงทุกท่านก็ใจดี ดูแลผมดุจญาติสนิทมิตรสหายที่คุ้นเคยกันมาก่อน โอภาปราศัยต้อนรับขับสู้อย่างดี หลายท่านรู้จักกับซิสเตอร์โรสและครอบครัวของท่าน เพราะคุณพ่อเหล่านั้นหลายท่านก็เป็นผู้สูงอายุ แต่ท่านอธิการและคุณพ่อคุกยังหนุ่มอยู่เลย แต่ที่ผมสนิทสนมใกล้ชิดที่สุดคือ Brother Joseph ถ้าไม่ได้เป็นคุณพ่อเพราะไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ ท่านมีหน้าที่บริการคุณพ่อทั้งหลาย เพราะท่านสามารถเข้านอกออกในได้สะดวกกว่าคุณพ่อทั้งหลาย ท่านก็ดูแลผมอย่างใกล้ชิด นำเสื้อผ้าไปร้านซักรีด ซื้อของจำเป็นให้ผม แต่ที่จริงท่านก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน อยู่ที่นั่นผมได้มีโอกาสไปวัดไปฟังมิสซาทุกวัน เป็นสัตบุรุษที่ดีกับเขาบ้าง หลังจากเป็นคนไกลวัดมานานแสนนาน เอาละครับ ตอนแรกนี้ก็เป็นเพียงบทนำเรื่องเท่านั้น โปรดติดตามอ่านตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อังกฤษตอนที่สอง กิจวัตรประจำวัน routine R O U T I N E routine หรือตารางเวลาที่ทุกคนใน Salesian College S A L E S I A N Salesian C O L L E G E College Salesian College ที่ต้องจำไว้ให้แม่นมีดังนี้ ตื่นนอนตอนเช้า หลังจากทำภารกิจส่วนตัว เวลา เจ็ดโมงเช้าหรือ แปดโมงเช้า มีมิสซาที่วัดในวิทยาลัยนั่นเอง ใครจะเลือกไปตอนไหนก็สุดแล้วแต่ อาหารเช้า breakfast B R E A K F A S T breakfast แปดโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง coffee break C O F F E E coffee B R E A K break coffee break กินกาแฟ สิบสองโมงครึ่ง lunch L U N C H lunch อาหารกลางวัน บ่ายสามโมงครึ่ง afternoon tea A F T E R N O O N afternoon T E A T afternoon tea ดื่มน้ำชา ทุ่มครึ่ง supper S U P P E R supper อาหารเย็น ถ้าใครลืมหรือพลาดเวลาตอนใดตอนหนึ่ง ก็อาจจะอดอาหารก็ได้ แต่ถ้าจะไม่ทานอาหารตอนใด ต้องแจ้งให้แม่ครัวทราบล่วงหน้า เช่น จะออกไปข้างนอก จะไม่อยู่ทานอาหารตอนไหนก็ต้องบอก หรือจะไม่อยู่ทั้งวันหรือกี่วัน ก็เขียนต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ค่อนข้างเคร่งครัด มีกฎระเบียบวินัยตามแบบชาวอังกฤษ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ อาหารทุกมื้ออร่อยมากเหลือเกิน มีแต่ของดีๆเกือบทุกมื้อเลยล่ะครับ เคยได้ยินมาแต่ก่อนว่า อาหารชาวอังกฤษไม่มีรสชาติ สู้อาหารชาติอื่นๆไม่ได้ ผมขอยืนยันว่าไม่จริงอย่างยิ่ง เพราะได้ประสบกับตัวเองมาแล้ว ดีกว่าฮอลแลนด์อีก เพราะเขาไม่ค่อยจะทานอาหารหลากหลาย มักทานซ้ำๆ คล้ายชาวเยอรมันเหมือนกัน อาหารเช้าก็มีแต่ขนมปัง กาแฟ แฮม ไส้กรอก อาหารกลางวันค่อยดีหน่อย อาจจะมีซุปร้อนๆ ขนมปังอบ สลัดต่างๆก็ได้ แต่มื้อเย็นหรืออาหารว่าง มักจะมีไส้กรอก กินกับกะหล่ำปลีดอง ที่เรียกว่า Sauerkraut ในวงเล็บ จำตัวสะกดเยอรมันไม่ได้แล้ว และก็ต้องดื่มเบียร์กันเป็นว่าเล่นเลยล่ะครับ อาหารอังกฤษคล้ายกับอาหารอเมริกัน อาหารเช้ามีไข่ทำแบบต่างๆ ไข่ดาว ออมเล็ต Scramble egg S C R A M B L E Scramble E G G egg Scramble egg ซีเรียล เบคอนกรอบๆ แพนเค้กเป็นต้น ความจริงแล้วชาวยุโรปที่อยู่บนแผ่นดินไม่ได้เป็นเกาะเหมือนอังกฤษ เขาทานอาหารเช้าที่เรียกว่า Continental Breakfast C O N T I N E N T A L Continental B R E A K F A S T Breakfast Continental Breakfast โดยได้กล่าวมาแล้วว่าชาวดัตช์และชาวเยอรมันเขาทานกันอย่างนี้ล่ะครับ ที่ Salesian College มีนักเรียน หกร้อยห้าสิบ คน เป็นนักเรียนชั้นมัธยม แต่ห้องเรียนเป็นตึกเก่าๆ แต่ตอนที่ผมพักอยู่นั้นเป็นช่วงปิดเทอมของเขา อาทิตย์หน้าจะเปิดเรียนแล้ว ก็เห็นจะพอเท่านี้สำหรับเล่าถึงภูมิประเทศ เหตุการณ์เกี่ยวกับที่พักของผมในลอนดอน และใน Salesian College Battersea Surrey Lane เพียงเท่านี้ ตอนต่อไปจะได้เล่าเรื่องการท่องเที่ยว การดูงาน และการผจญภัยในดินแดนผู้ดีของผมนะครับ โปรดติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับอังกฤษตอนที่สาม วันนี้ผมโทรศัพท์ไปหามิสซิสรามานครูของผม ที่ท่านก็เป็น volunteer V O L U N T E E R volunteer สอนนักเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพด้วย ผมเลยต้องเป็นครูผู้ช่วยท่าน แปลให้นักเรียน ท่านใช้หนังสือ Brighter Grammar B R I G H T E R Brighter G R A M M A Grammar Brighter Grammar สอนนักเรียน เป็นหนังสือสอนไวยากรณ์ที่ดีมาก มิสซิส Raman บอกว่าจะมาเยี่ยมผม แต่ผมกลับบอกไปว่าผมจะไปหาท่านที่บ้านของท่านที่เซอรี S U R R Y Surrey และผมก็ได้โทรศัพท์ไปหาคุณผานิชที่เมืองชูสเบอรีมณฑลเวลส์ W A L E S Wales ตั้งใจไปพักอยู่กับครอบครัวของเขาสักสองสามวัน คุณผานิชมีสามีเป็นชาวอังกฤษและลูกสาวหนึ่งคน ตอนบ่าย มิสเตอร์รัสมารับผมไปเยี่ยมที่ อาร์ เอ็น ไอ บี เป็นสถาบันคนตาบอดแห่งชาติ แต่เจ้าหน้าที่ยุ่งมาก เพราะอาทิตย์หน้าจะมีงานเปิดแผนกสอนวิชากายบำบัด สมเด็จพระบรมราชินีนาถ Queen Elizabeth จะเสด็จมาเปิดงาน การไปดูงานในที่ต่างๆต้องใช้แท็กซี่ ซึ่งก็แย่หน่อย เพราะปัญหาเศรษฐกิจ ผมก็เลยตัดสถานที่ต่างๆลงไปมาก ไปดูแต่ อาร์ เอ็น ไอ บี ที่เขาเอารถมารับเท่านั้น วันต่อไปผมก็ตัดสินใจไปหาคุณผานิช นั่งรถไฟไปสองชั่วโมง โดยได้นัดหมายกันไว้ว่า สามีของเธอจะมารับผมที่สถานีรถไฟ พักอยู่บ้านของครอบครัวคุณผานิชสองสามวัน ได้ไปเยี่ยมโรงเรียนสอนคนตาบอด คอนโดเวอร์ และคุยเรื่องต่างๆกับคุณผานิช เขาก็คิดถึงเมืองไทยมากเหมือนกัน เห็นว่าอยากมาเยี่ยมบ้าน แต่ปรากฏว่าเขาไม่เคยได้กลับมาเมืองไทยเลย คุณผานิชบอกผมว่า มิสซิสคอลคูน และท่านทูตประจำอยู่ที่ประเทศกรีกพอดี ผมก็มีแผนการจะไปกรีกอยู่เหมือนกัน ก็เลยตั้งใจจะเขียนจดหมายถึงท่านว่าผมอยากไปเยี่ยมคารวะท่านด้วย และแล้วพอกลับมาถึงลอนดอน L O N D O N London ผมก็รีบไปขอวีซ่าที่สถานทูตกรีกทันที เย็นวันหนึ่ง มิสเตอร์รัสรับผมไปทานอาหารที่บ้านของเขา มิสเตอร์รัสมีอายุประมาณหกสิบปีแล้ว ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว แกสัญญาว่าจะพาผมไปเที่ยวชมกรุงลอนดอน แกมีรถก็สะดวกดี มิสเตอร์รัสบอกว่าเขาชอบอะไรๆที่เป็นทางตะวันออก สะสมพระพุทธรูปมากมาย แต่ไม่ได้ถือศาสนาพุทธหรอก ถือศาสนาอะไรก็ไม่รู้ เชื่อทั้งคริสต์ ฮินดู อิสลาม เชื่อทุกศาสนา ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร แต่คุยเก่ง มีอัธยาศัยดี เลี้ยงน้ำชาอาหาร ก่อนจะมาเป็นเจ้าหน้าที่ในตำแหน่งเลขาสมาคม เคยทำงานเกี่ยวกับโบราณคดีมาก่อน บอกว่าพรุ่งนี้จะพาไปทานอาหารอินเดีย แล้วก็บอกว่าชอบอาหารไทย ผมก็นึกในใจว่าทำไมไม่พาไปกินอาหารไทยเล่า ดีใจที่จะได้ไปเที่ยวทั่วลอนดอน ที่ Salesian College บรรดาคุณพ่อต่างๆไม่สามารถจะพาผมไปไหนได้หรอก แต่มีครั้งหนึ่งท่านอธิการและคุณพ่อคุก ขับรถพาผมไปเที่ยวที่สวน Kew Garden Kew G A R D E N Garden Kew Garden มีต้นไม้ดอกไม้พฤกษานานาพันธุ์ ก็สวยงามดี เป็นสวนที่มีชื่อเสียงของกรุงลอนดอน ผมเคยแต่ไปเดินที่สวนสาธารณะ Battersea Park B A T T E R S E A Battersea P A R K Park Battersea Park ตามลำพัง เพราะอยู่ไม่ไกลจากที่พัก ใหญ่คล้ายกับสวนลุมพินีของเรา และเคยไปสวนสาธารณะ Hyde Park H I G H High P A R K Park Hyde Park ที่มีคนไปยืนบนลังไม้แล้ววิพากษ์วิจารณ์การเมือง ใครอยากจะไปพูดอะไรต่ออะไรก็ได้ บางทีก็มีคนฟังมากบ้าง น้อยบ้าง บางคนก็พูดคนเดียวหรือกลุ่มเดียว เราก็เลยนำเอาการพูดเรื่องการเมืองมาใช้ ที่เรียกว่าไฮปาร์คไงล่ะครับ ที่ Salesian College เคยมีนักเรียนไทยมาเรียนการพิมพ์และจบไปแล้ว ชื่อสุวรรณ ผมชอบออกไปเดินเที่ยวคนเดียวตามถนนใกล้วิทยาลัย ซอกซอยน่าเดินมาก มีถนนที่ชื่อว่า Plum Street P L U M Plum S T R E E T Street Plum Street ร่มรื่นน่าเดินมากเลย สองข้างทางมีต้นพลัมริมถนน ที่นี่ระบบการจราจรเหมือนบ้านเราคือชิดซ้าย ถนนต่างๆไม่ได้เป็นบล็อก B L O C K บล็อก เหมือนอเมริกา แต่คล้ายบ้านเรา ถนนเล็กๆเลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่รถยนต์แล่นไม่เร็ว เป็นระเบียบ เดินเล่นได้สบายดี ตึกรามบ้านเรือนเก่าๆทั้งนั้น ชาวอังกฤษชอบอนุรักษ์ของเก่า ได้มีโอกาสไปดู Big Ben B I G Big B E N Ben Big Ben หอนาฬิกาแห่งกรุงลอนดอน ไปดู Parliament Westminster Abbey Saint Paul Cathedral ห้องขี้ผึ้งของมาดามทูโซ และผมก็ได้ไปขึ้นรถทัวร์สองชั้น ชั้นล่างก็มีผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยว แต่ผมขึ้นไปชั้นบนโดยไม่มีหลังคา เปิดโล่งเลย ก็พบกับนักศึกษาอเมริกัน ก็มาเที่ยว คุยกัน และเขาก็บรรยายสิ่งต่างๆที่รถผ่านให้ผมฟัง ที่จริงก็มีคนบรรยายอยู่ชั้นล่างโดยใช้ไมโครโฟนเหมือนกันแต่ข้างบนฟังไม่ค่อยชัดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นัก นักศึกษาอเมริกันอธิบายดีมากสนุกสนานมากเลย พอลงจากรถทัวร์แล้วผมก็เดินเที่ยวเรื่อยไป ตามถนนในกรุงลอนดอน ผมก็เที่ยวไปตามภาษามาคนเดียวโดดเดี่ยว เย็นๆก็ไปเข้าผับ P U B Pub มุมถนนเพื่อดื่มเบียร์ ที่ Salesian College คุณพ่อดื่มเบียร์ดื่มไวน์กันทั้งนั้น ในวงเล็บไม่ผิดศีลข้อห้าหรอก มีหนึ่งวันในสัปดาห์ที่คุณพ่อทั้งหลายมาดื่มไวน์กินชีสแทนดื่มน้ำชาผมก็ได้อานิสงส์ไปด้วย วันรุ่งขึ้นผมก็ออกไปผจญภัยคนเดียวอีกวันละครับ ไปเที่ยวปราสาท Windsor Castle W I N C E R Windsor C A S T L E Castle Windsor Castle ที่นี่ไม่มีใครว่างจะพาเที่ยวจึงต้องไปด้วยตัวเองโดยหาข้อมูลเบื้องต้นจากบรรดาคุณพ่อใน Salesian College แล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทางอาศัยการลองผิดลองถูกและถามผู้คนไปเรื่อยโดยยึดเอาสุภาษิตที่ว่า หนทางอยู่ที่ปาก ถามผู้คนไปเรื่อยๆพ่อค้าแม่ขายชายหญิงตามทาง ไม่เว้นแม้แต่คนกวาดถนน พระราชวังวินเซอร์นี้สมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธ แปรพระราชฐานไปทรงพักผ่อนเป็นบางครั้งคราว เมื่อไม่ได้ประทับอยู่ในกรุงลอนดอน ซึ่งจะประทับที่พระราชวังบาร์กิงแฮม ก็เคยไปชมการเปลี่ยนเวรของทหารรักษาพระองค์ซึ่งสง่างามมากเลย ผมชอบไปฟังการเดินแถวและบรรเลงด้วยปี่สกอต และวงดุริยางค์และการขานเวรขานยามกันน่าสนใจมาก ที่พระราชวังวินเซอร์มีกิจกรรมนี้เช่นกัน ผมซื้อตั๋วแบบเที่ยวทั้งวัน วันนั้นมีนักท่องเที่ยวมากแบ่งเป็นกลุ่มๆมีคู่สามีภรรยาชาวอเมริกันพาผมเข้ากลุ่มเดียวกับเขา ช่วยเล่าและบรรยายเรื่องราวให้ฟังแทนไกด์ G U I D E Guide นำชมซึ่งไม่ค่อยได้ยินชัดเจนเท่าไหร่นัก สามีภรรยาชาวอเมริกันบอกผมว่าเคยมาเที่ยวประเทศอังกฤษเจ็ดครั้งแล้วแต่ไม่เบื่อเล่าได้สนุกสนานจนผมไม่ได้ฟังไกด์เลย เพลิดเพลินและรู้เรื่องราวเหมือนทั้งท่านเป็นมัคคุเทศก์ส่วนตัวของผมเลยล่ะครับ และได้ไปดูแฮมตันคอร์ตที่พระเจ้าเฮนรี่ H E N R Y Henry ที่แปดประทับอยู่ที่นี่ ทรงมีพระสนมถึงหกคน ไม่ชอบสนมคนไหนก็สั่งตัดหัว ด้วยเหตุนี้ทรงขัดแย้งกับทางวาติกัน V A T I C A N Vatican และ Pope P O P E Pope จึงเปลี่ยนศาสนาจากแคทอลิก C A T H O L I C Catholic มาเป็น Anglican A N G L I C A N Anglican Hampton Court เป็นสถานที่ใหญ่โตมากเลย มีห้องมากกว่าพันห้อง เปิดให้นักท่องเที่ยวชมเพียงบางห้องเท่านั้น ห้องต่างๆก็มีภาพเขียนประดับอยู่เกือบทุกห้อง ยกเว้นบางห้องเป็นห้องส่วนพระองค์ของกษัตริย์และพระราชินี เป็นห้องฉลองพระองค์ ห้องทรงพระภูษามาลา และห้องทรงพระอักษร ห้องบรรทม ห้องเสวย ก็ได้ไปชมห้องต่างๆ ส่วนที่เขาเปิดให้ชม ยังมีบรรดาขุนนางและครอบครัวในพระราชสำนักมาแต่ก่อนยังอาศัยอยู่เลย นอกนั้นก็ยังมีไร่องุ่นขนาดใหญ่ มีสนามกว้างใหญ่ ไม่ทราบว่าจะกว้างใหญ่กว่าสนามหลวงกี่เท่านะครับ ผมได้พบกับไกด์ชาวเยอรมันที่มาเที่ยวแฮมตันคอร์ต เล่าว่าเป็นไกด์ที่เมืองมิวนิก มาเที่ยวกับภรรยา รับหน้าที่ต่อจากคู่สามีชาวอเมริกัน พาผมเที่ยวต่อ ผมโชคดีจริงๆ ในเรื่องมีผู้คนเมตตาช่วยเหลือบ่อยๆเลยล่ะครับ ชาวเยอรมันกับภรรยาไม่เพียงพาผมเที่ยวและบรรยายอธิบายต่างๆให้ผมทราบ ยังเลี้ยงอาหารกลางวันผมด้วยนะครับ และยังให้นามบัตรผม บอกว่าถ้ามีโอกาสไปเมืองมิวนิกเมื่อไหร่ ก็จะดูแลและพาเที่ยว แต่ผมคงไม่มีโอกาสไปหรอกครับ วันนั้นเป็นวันที่สุขสำราญบานใจมากมาย แล้วก็ต้องกลับมายัง Victoria Station London V I C T O R I A Victoria S T A T I O N Station Victoria Station L O N D O N London Victoria Station London ผมดีใจที่ซื้อตั๋วแล้วไปเที่ยวได้ทั้งวันเลยล่ะครับ ราคาหนึ่งปอนด์หกสิบเพนนีก็ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้น คุ้มจริงๆครับ ก็ต้องรีบกลับมาทานอาหารเย็นให้ทัน โปรดติดตามอ่านต่อตอนหน้านะครับ